เมื่อวานนี้ค่ะที่หอประชุมเทศบาลตำบลห้วยซ้ออำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี องค์นายกกิติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนา พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานี 1ของมูลนิธิชัยพัฒนาให้กับเกษตรกรและก็กลุ่มเกษตรกรนาแปลงใหญ่โดยมีนายอนุชาสินทวานนท์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นประธานในพิธีด้วยค่ะ ซึ่งทางด้านของนายอำเภอเชียงของเนี่ยพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสภาเกษตรกรจังหวัดเชียงราย รวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านนะคะแล้วก็ยังมีประชาชนในพื้นที่อีก3ตำบลร่วมให้การต้อนรับสำหรับฤดูการผลิตที่ผ่านมาเนี่ยเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในพื้นที่ 29 หมู่บ้านของตำบลครึ่งตำบลห้วยซ้อแล้วก็ตำบลสถานซึ่งอยู่ในอำเภอเชียงของจังหวัดเชียงราย ประสบกับวิกฤตภัยแล้งค่ะ จนทำให้มีพื้นที่ปลูกข้าวเนี่ยได้รับความเสียหายเป็นจำนวนมากนะคะ 8,000 กว่าไร่ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จึงได้พระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานี 1 จำนวนทั้งสิ้นเนี่ย 133,035 กิโลกรัม แก่เกษตรกรและก็กลุ่มเกษตรนาแปลงใหญ่ที่ประสบความเดือดร้อนจำนวน 549 รายค่ะ โดยกลุ่มเกษตรกรที่ได้รับเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานต่างรู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เพราะว่าเมล็ดพันธุ์ข้าวพระราชทานที่ได้รับนั้นทำให้เกษตรกรมีเมล็ดพันธุ์ข้าวที่มีคุณภาพดี สามารถนำไปเพาะปลูกไว้บริโภคแล้วก็จำหน่ายสร้างรายได้ให้กับครอบครัวได้ ซึ่งก็จะเป็นการฟื้นฟูคุณภาพชีวิตของเกษตรกรสำหรับฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะมาถึงด้วยเมล็ดพันธุ์อันเป็นมงคลนั่นเองค่ะสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีรับสั่งให้มูลนิธิชัยพัฒนาดำเนินการผลิตพันธุ์ข้าวเพื่อสำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติ มูลนิธิเองก็ได้มีการมอบหมายให้ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญสิริจังหวัดเชียงรายเป็นผู้ดำเนินการผลิตพันธุ์ข้าวปทุมธานี 1ในพื้นที่ภาคเหนือ โดยมีเกษตรกรในตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนั้นได้เข้ามาร่วมโครงการผลิตพันธุ์ข้าวพระราชทานในครั้งนี้ด้วยค่ะ